เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoriKingChannel นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการ แก้ไข track Audio นะครับผมก็คือถ้าใครเอา footage มาวางใน Premiere Pro แล้วเนี่ย ไม่มี wave เสียงขึ้นแบบนี้เนี่ยสังเกตทางด้านขวานะครับผมที่ เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยเนี่ยไม่มี waveform แบบนี้เนี่ย ผมจะทำการ sync เสียงมันก็ sync ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งสังเกตทางด้านซ้ายนะครับผมมันก็จะมี track wave แบบนี้นะฮะ คือแบบนี้แหละที่ผมจะต้องการนะฮะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่านะครับผม วิธีที่1เนี่ยให้เราเนี่ยกดไปที่ประแจตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Show Audio Waveform ตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้เลยนะฮะถ้าใครยังไม่ติ๊กอยู่เนี่ยก็ติ๊กไปนะครับ นี่ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ แบบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม ถ้าติ๊กไปแล้วเนี่ยยังไม่ขึ้นอีกเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือให้เราทุกคนเนี่ยไปคลิกที่ audio track นั้นๆ ที่เราจะให้มันขึ้น waveform มาเนาะ ในที่นี้ผมจะเอา track นี้แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่ามันลิงก์อยู่เนาะมันลิงก์กับ track อื่นอยู่ ผมก็จะกด Ctrl L นะครับผมหรือว่าคลิกขวาแล้วก็กด unlink ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราเลือกไปที่ audio track เดียวนะครับแบบนี้เนาะให้คลิกแบบนี้ก่อนนะครับ ให้เลือกเป็น track เดียวแบบนี้ก่อนเนาะจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยคลิกขวานะครับผมแล้วก็เลื่อนไปที่ตรงนี้นะครับ render and replace ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปเลยครับผม หลังจากกดไปแล้วเนี่ยก็รอให้มัน render สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ นี่ถือโอกาสโปรโมทซะหน่อยละกันนะครับนี่ที่ผมกำลังตัดอยู่เนี่ยเป็นช่องใหม่ของผมเองนะครับ เป็นช่องเกมเนาะ ชื่อช่องว่าวานอนคลิปนะครับ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับการขับรถในเกมนะครับผมด้วยจอยพวงมาลัยแบบนี้นะฮะใครสนใจกดเข้าไปได้นะครับ ชื่อช่องว่าวานอนคลิปเนาะ พอ render เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ render อีกครั้งหนึ่งที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็รอนี่เรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ waveform ของเรานะครับ ซึ่ง track ไหนที่ยังไม่ขึ้นอีกเราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมนี่ก็คลิกไปแบบนี้เนาะแล้วก็คลิกขวานะฮะแล้วก็ render and replace นะครับผมนี่ ก็ให้มัน render ก่อนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครทำได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง GoriKingChannel ของเราด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆแบบนี้เนาะโอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ